สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับกับผมนายประนตตีแดงน้อย วันนี้จะมาขอท่องพระสูตร ซึ่งจากพุทธวจนะซึ่งถูกเปิดโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง ว่าทำไมเราจะต้องศึกษาคำของพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระองค์ทรงกำชับให้ศึกษาปฏิบัติเฉพาะจากคำของพระองค์เท่านั้นอย่าฟังจากคนอื่น ภิกษุทั้งหลาย สุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกองประเภทกาพย์กลอน มีอักษรสละสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน จึงพากันเล่าเรียนไต่ถามทวนถามแก่กันและกันอยู่ว่า ข้อความนี้เป็นอย่างไร มีความหมายกี่ใน ด้วยการทำอย่างนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ ธรรมที่ยังไม่ปรากฏเธอก็ทำให้ปรากฏได้ ความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัยเธอก็บรรเทาลงได้ ศึกษาเพิ่มเติมได้จากวัดนาพีพี ดอท คอม หรือวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบ เปิดธรรมโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลนะครับ สวัสดีครับ